คนไข้คนไหน คนไหน คนไหน คนไข้
นั่งอยู่นี่ค่ะ
อยู่ไหน
นั่งอยู่ข้างนอกนะคะน่าก็เดือ
อยู่ไหน
บุ๋มบุ๋มเนี่ยบุ๋มอะ
เดินได้ไหม
เดินได้เลย
เป็นไงคะ
เขาปวดเขาปวดตัวแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วอะ
ต่อไป ต่อไป
เอาแล้วถ้าถ้าให้ให้ให้แม่ตายเหรอ ก็แม่ไม่สบายอ่ะ
ให้ตายก่อนค่อยมา
ก็หมอก็ให้กินเอาเอาฉีดยาก็ฉีดเพราะความดันสิอะไรสิ
ไม่ฉีด ไม่ฉีด ไม่ทำอะไร มาตรวจให้ก็ได้ แต่ถ้าไม่ไม่มีอะไรผิดผิดผิดปกติ ไม่
ใช่ไหมถ้าว่าความดันว่าอะไรให้แม่ก็ว่าเสียแล้วนี่มาถึงไม่ตรวจอะไรเลย ก็บอกว่าไม่ให้ให้กลับเลยอ่ะ
แล้ววันนี้เขามา
มันไม่ด่วนไง
มันไม่ด่วนได้ไงคะถึงป่วย
ไม่ด่วน ด่วนคือเป็นไข้หายใจเร็วเกือบตายไม่ไม่ใช่ไข้หายใจเร็ว เกือบตาย เจ็บอกจะคลอดลูกมีแค่นี้ขยับไปได้ครึ่งที่
แค่แค่ตรวจนี่ไม่ได้เลยเหรอคะว่าเขาเป็นอะไร
มาค่ะมา
เพราะว่าเขาเป็นความดันด้วยแล้ว
อยาก อยากตรวจก็ตรวจ
มานั่งตรงนี้จ้ะมานั่งตรงนี้
ไขมันด้วยนะคะ มีตามอ่ะ
ฟัง แล้วไง แล้วไงถ้าไว้ต้องไปเซ็นทรัลตรวจตรงนี้
แล้วอันนี้หมอทำ
นี่ตามมา
อ่านออกไหม
ยาวออก
อ่านอ่านอ่านออกไหมตรงนี้
หนูจะเอาประเด็นเหตุค่ะรู้ค่ะ แต่นี่ป่วยมาแล้วหายใจไม่ได้ แล้วก็ทีนี้เขาปวดเนื้อปวดตัว
ปวดทั้งปวด
คืนนี้ทั้งคืนเขาก็เลยไม่ได้นอน
ปวดไม่ได้นอนไม่ได้ฉุกเฉินอ่านออกไหม
อ่านออกค่ะ
แม่เสื้อให้เสื้อ
แต่มาถึงนี่ก็คือน่าจะตรวจดูเพราะว่าเขาทนไม่ไหวเขาถึงมาค่ะไม่งั้นนี่ใครจะอยากจะมาคะเพราะว่ารู้ว่าช่วงนี้มีโรคอยู่แล้วค่ะ
เยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะ
อ๋อโรงพยาบาลไม่แต่นี่เพิ่งรู้ว่าให้ตายถึงมาได้เหรอคะ
เกือบตาย
เกือบตายถึงมาได้ถ้าป่วยธรรมดานี่มาไม่ได้เหรอคะให้ตายไปก่อนเหรอคะ
ในเวลามาได้
ญาติฟัง
ใน ในเวลาราชการ
ฟังเนาะ
ในเวลาราราราช
ไม่งั้นก็มาถึงก็คือน่าจะตรวจให้ดูสักนิดว่าเขาเป็น
ไม่
แล้วเขาก็มีไขมัน
เมืองนอกก็ไล่กลับบ้านอย่างนี้ ทุกที่ที่รักษาฟรีที่รักษาฟรีเขาไล่กลับบ้านหมด มีแต่เมืองไทย
ตอนนี้อ่ะมันมีไข้ไข้เอ่อโควิดเนาะระบาดหนักเนาะแต่ตอนนี้มันเป็นอาการของ
นี่แหละ มีมีแต่เมืองไทยนี่แหละที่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 ตรวจให้อ่ะ โอเคไหมที่อื่นที่รักษาฟรีเขาเขาให้กลับบ้านกันหมด
พี่หมอนะทำไมอะพูดจาไม่พอเลยอะก็พูดหมอ
ก็ก็คนพูดไม่ดีก่อนไง
ก็พูดเหมือนหมอเขาสิว่าเออมันไม่ได้นะอย่างนู้นก็พูดดีๆสิเอามานี่ตะโคตรเอาสารบ้าอย่างนี้เลยว่ะ
เมื่อเมื่อกี้คุณคุณตะคอกใส่
ไม่ได้ตะโคกใคร
ไม่ได้แต่ข้อหนูก็พูดดีๆแล้วค่ะ
เขา เมื่อเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเขาพูดดีๆกับแก
ไม่ได้ตะโคกขนาดนั้น
ไม่แต่พ่อคนนั้นบอกว่า
เขาบอกว่าจะให้หมอจะให้หมอมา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 อาละวาดใช่ไหมถึงจะกลับ
ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าให้หมอมาอาละวาด
มาด่ามาอะไรทำไมหมอก็เป็นหมอไม่พูดดีๆล่ะ
ก็บอกว่าถ้าให้หมอพูดอ่ะ มันจะแรงกว่านี้นะ เพราะว่าคนไข้ไม่ได้ฉุกเฉินเร่งด่วนจริง
ก็แค่ให้ตรวจดูข้างไหนเพราะว่ามีไขมันแล้วก็มีโรค
ก็มันฉุกเฉินจริงแหละ ถ้าไม่สบายจริงเขาก็คงไม่มาหรอก
ไขมันด้วยไงไขมันแล้วก็ความดันอย่างเงี้ยเขาก็กลัวไงเห็นไหมก็ให้ตรวจให้ดูอ่ะ
ๆ แล้วคนไข้เป็นตั้งแต่กี่โมง
เขากลับมาจากสวนแล้วคือเขาเดินไม่ได้เขาไม่ไหวแล้ว
อ่าแล้วทำไมถึงไม่มาตั้งแต่ตอนเย็นจ๊ะ
ทำแล้วก็คิดว่ากินยาใส่ได้หายนะคะ
ญาติญาติดูเนาะเออ ความดันตอนเนี้ยปกติเนาะร้อยหกสิบหกเก้าสิบสี่
ค่ะ
ขึ้นนะถ้า
ความดัน
ค่ะ
ไม่เป็นไร
ดีเนาะ
ค่ะ
ไปแจ้งความเนาะเพราะว่าอาทิตย์เนาะ
เรา
ค่ะแจ้งความก็แจ้งความค่ะเพราะหมอก็พูดไม่เพราะโอเคถ้ามาแล้วตรวจให้นี่หน่อยก็โอ้ยเขายังก็อุ่นใจนี่นี่มาแล้วโอ้โหหมอทำท่ากับโอ้ยจัดจัดตีให้กันอย่างนั้นอ่ะอ๋อ
รอให้ตายถึงมาได้ ไม่เอาเกือบตายถึงมาได้
ถูกต้องถูกต้องพูดถูกแต่ต้องใกล้ตายถึงมาคือถึงถึงถึงมาได้
เพราะว่าคนไข้ไม่ได้ฉุกเฉินเร่งด่วนจริงๆเนาะ
ออกซิเจนในเลือดก็ดีเนาะเออ น่ะ
เพราะว่ามีไข้ไอเนี่ย
ใช่ไงถ้ามาแล้วเออให้ตรวจอย่างเงี้ยว่าเออดีก็กลับก็ยังกลับให้ได้อยู่ แต่นี่ไม่ไหวจริงๆจะมา
ถ้าไม่ใช่อยากกลับมาเข้าข้างถึงเหรอเนี่ย
กินยาลดไข้ครั้งล่าสุดกี่โมง
ตอนอ่าเก้าโมง
เก้าโมงสิบเอ็ดสองหนึ่งสองตอนนี้เลยมาหนึ่งชั่วโมงแล้วให้กินซ้ำเนาะตอนนี้ให้กินตอนตีหนึ่งมันครบรอบตอนตีหนึ่งตอนนี้ตีสองแล้วเนาะจะตีสองแล้วมันเลยมาเกือบชั่วโมงนึงแล้วเนาะให้กินเพราะว่าตอนเนี้ยมันเลยเก้าสิบเอ็ดสองหนึ่งสองอ่ะ มันห้าชั่วโมงแล้วเนาะอืม กินพาราไปก่อนเนาะมันเป็นไข้เนาะ
ไอเจ็บคออะไรไหม
ไอไหม
ไม่อายค่ะ
ไม่ไอเนาะ เออ มีไข้แต่ได้ มีไข้มากี่วันละ
ตัวมันอะไรอยู่เอง
เพิ่งไปวันนี้ถูกค่ะ
เป็นวันนี้
ใช่
นี่เราที่เป็นวิดีโอเดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยว เป็นไข้อ่ะ
อืม
ถ้า
这个是，
สองวันนะ ฟังยากมาใกล้ๆมาใกล้ๆจะ
我们搞不我这个在这个在这个
จะเล่าให้ฟังอ่ะ
ก็เล่าได้พูดได้
เออ มันวันแรกอะถ้าเป็นไข้เลือดออกอะมันจะดูไม่ได้เนาะ เป็นสามวันถึงจะดูออกว่าเป็นไข้เลือดออกหรือไม่ไข้เลือดออกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ เป็นไข้ช่วงวันแรกๆถึงสามวันเนี่ยจะต้องกินยาลดไข้ดูก่อนเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนัดนัดเจาะเลือดพรุ่งนี้เอากันเนาะ
อืม
ค่ะถ้ามาแล้วพูดทำอย่างนี้พูดหนูก็โอโอเคกลับก็ได้ แต่นี่หมอทำทำอย่างนี้ไม่ถูกไงเป็นหมอก็
เดี๋ยวนะ
พวกคุณ
ถ้า
ฟัง
มาตรงนี้
พูดดีๆก็พูดดีๆสิว่าเออว่าไข้ก็
พวกคุณก็มาอย่างมันอยู่กันพวกคุณพูดไม่ดีกับคนป่วยก่อน
ทำไมไม่ถูกทำไมไม่ถูก คนไม่สบายทำไมไม่ถูก
อะไรคือแล้ว
ไม่ถูกเพราะคุณไม่ไม่ได้ไม่สบายถึงขั้นที่คุณแค่
อะไรอีไปละเล่นนี่มา
ใกล้ตายโอเคไหมอ่านออกไหม
อ่านออกค่ะ
ใจเย็นๆค่ะ
นี่หนังสือไว้อยู่ค่ะ
อะไรนี่จะ 去别是吧？
ก็น่าจะพูดดีๆไงคะ
เราไม่ต้องพูดหรอกเรา
ไม่ใช่ตะคอกไม่ใช่หมูหมาไม่ใช่หมาก็หมูเหมือนกันค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราพอแล้ว
ไม่ใช่หมูไม่ใช่หมา
ไม่สามารถ
ไม่คือ
อะไรนู่นถ้า 去边
ต้องใจเย็น
那边边弄啊？
โอเคไหมคุณผมมาดี
คุณให้เราโรงพยาบาลได้ส่งไปที่โรงพยาบาลเลย
คุณมาคุณมามาคุณมาด้วย.
ผมเข้าใจนะคุณ
เรื่องฉุกเฉินนอกเวลาถือว่าไม่ใช่มาดีครับ
หน้าเนอะเดี๋ยวมันจะมี ARI นะ
ก็คิดว่าฉุกเฉินก็มาค่ะไม่งั้นใครจะเห็นหน้าหมอคะ